ดวงในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน เดือนนี้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความรับผิดชอบสูงขึ้น การงานยากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็คุ้มเหนื่อยค่ะ เพราะว่ารายรับก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้เนี่ยคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน คน คนมีคนรักแล้วก็ได้ทำงานร่วมกัน ความรักอาจจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องเน้นในเรื่องของการทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำมาหากินร่วมกัน สร้างฐานะร่วมกันเป็นอย่างดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนาก็ขอให้ดูทั้งคลิปดวงประจำลัคนาแล้วก็ดวงประจำราศีนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ คุณสามารถทักไลน์มาถามค่าครูนะคะใน Line Official ได้นะคะ ซึ่ง ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะอธิบายสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะคะ ถ้าจะละเอียดเนี่ยคุณสามารถเข้าไป search Google แล้วหาข้อมูลโดยละเอียดอ่านดูได้ ลัคนาเนี่ยเราจะใช้การผูกดวงโดยอิงจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ซึ่งเกดจะใช้แบบอันโตนาทีสุริยญาติในการผูกดวงค่ะ ส่วนราศีเนี่ยก็คือใช้แค่วันเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยคุณก็จะทราบราศีแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะ ไพ่ที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ คือไพ่สองใบนี้ Emperor และสิบเหรียญ นั่นแปลว่าชาวตุลนะคะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้แหละค่ะนะ อาจจะได้โอกาสจากบริษัทเดิม ถ้าคุณอยู่ในองค์กรนะ หรืออาจจะได้บริษัทใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ที่เดิมมากกว่านะคะ อาจจะเหลืออีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไป แต่ก็ไปในสู่ในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเรื่องของการขยับขยายการเติบโตค่ะ ไพ่ Emperor ใบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการของคุณให้ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น อาจจะบางคนนะคะ อาจจะมีสาขาหนึ่งก็ขยายเป็นสาขาสอง สาม สี่ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะขยายสาขาอะไรแต่ว่าคุณอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ลูกค้าที่เห็นถึงศักยภาพของคุณแล้วมาสั่งสินค้าของคุณล็อตใหญ่เลย ทั้งเม็ดเงินก็เข้ามาด้วยนะคะ พร้อมกับลูกค้ารายใหญ่นั้น จึงเป็นโอกาสในเรื่องที่คุณจะได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานขั้นสูงสุดเลย เพียงแต่ว่ามันมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยนะ มันไม่ได้มาพร้อมกับความ smooth มันจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่เนืองๆค่ะ แต่ถามว่าเป็นปัญหาใหญ่ไหม ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะคะแต่เป็นปัญหาที่จุกจิกน่าอึดอัดน่ารำคาญใจมากกว่านะแต่ว่าคุณก็เห็นอยู่แล้วคือเงินมันเข้างานมันเข้ามันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงแม้จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่เราจะต้องไปแก้ปัญหาแต่นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงได้จ้างคุณแพงทำไมเขาถึงได้เพิ่มเงินให้กับคุณเพราะว่าคุณจะต้องไปทำงานที่หนักที่เหนื่อยแต่คุณจะทำมันได้นะคะคุณจะเข้าไปแก้ปัญหาแล้วคุณก็จะได้แสดงฝีมือเยอะมากๆเลยในช่วงนี้ค่ะแต่คุณจะมีความอึดอัดอึดอัดเพราะว่าสถานการณ์มันไม่ smooth จะทำอะไรมันก็ติดขัดตรงนู้นตรงนี้คุณก็ต้องใช้กลืนใช้ความสามารถใช้สมองอันปราดเปรื่องของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาในแต่ละเปราะแต่ละเปราะนะคะแต่ถามว่าโอ้โหเป็นปัญหาที่แบบเซอร์ไพรส์ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้เลยเป็นปัญหาแปลกใหม่ไม่ใช่คุณจะเจอกับปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเจอนั่นแหละเขาถึงได้เลือกคุณไงเพราะเขาเห็นว่าคุณมีประสบการณ์นะคะหรือว่าถ้าคุณ เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยลูกค้าเขาก็เห็นว่าหูคุณมีประสบการณ์มายาวนานเขามั่นใจคุณอะเขาก็เลือกคุณว่าคุณจะต้องมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ยนะคะเจ้านายก็เหมือนกันที่เขาเลื่อนขั้นให้กับคุณมองเห็นแล้วว่าคุณมีศักยภาพเพราะเคยแก้ปัญหาเหล่านั้นมาก่อนมันก็คือปัญหาเดิมๆที่คุณเคยแก้มาได้แล้วนั่นแหละคุณก็จะกลับไปเจอเหล่านั้นอีกนะคะดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะแต่มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยมันไม่มีอะไร challenge คุณเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าในเรื่องของปัญหาที่มันน่ากลัวไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาที่เซอร์ไพรส์อะไรเลยก็แก้กันไปได้นะคะทีนี้สถานการณ์รอบข้างในที่ทำงานเนี่ยแม้จะมีปัญหาอย่างไรก็ตามแต่ว่าคุณได้ไพ่ Strength นี่คือไพ่ของการควบคุมจัดการอุปสรรคปัญหาได้อย่างดี Strength คือเรื่องของคนคนนี้นะคะที่เขากำลังปราบสิงโตให้เชื่องอยู่ดังนั้นเนี่ยการปราบสิงโตให้เชื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณก็จะทำได้ปัญหาหนักๆปัญหาที่คุณได้รับมานั้นคุณจะสามารถกำจัดมันไปได้หมดนะคะแต่คุณต้องระมัดระวังความเครียดนิดนึงนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะเอาปัญหากลับบ้านคุณไปด้วยทำงานเสร็จก็ไม่จบนะคะเอากลับบ้านไปไปคิดไปเครียดนะคะมองถึงว่าปัญหาวันนี้ไม่จบพรุ่งนี้จะแก้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ของในเรื่องของความเครียดเข้ามาเต็มที่เลยนะคะเป็นไพ่สิบดาบให้ระมัดระวังตรงนี้แต่สิบดาบเนี่ยมันก็เป็นอีกใบหนึ่งที่บอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคือชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณจะได้รับความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเปลี่ยนแปลงสิบดาบคือจบจบจากจุดเดิมๆขึ้นไปสู่ก้าวขึ้นสูงขึ้นไปสู่จุดใหม่ๆที่มาพร้อมความเครียดแต่ก็มามาพร้อมกับรายได้ที่สูงที่มันคุ้มเหนื่อยคุณนั่นแหละค่ะ สถานการณ์กับบุคคลรอบข้างเป็นอย่างไรบ้างมองว่าเจ้านายเอื้อเอ็นดูคุณมากแล้วก็รอคอยที่จะสนับสนุนคุณแล้วก็รอคอยที่จะดูผลงานคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่มีเจ้านายนะอันนี้ก็สำหรับคนที่อยู่ในองค์กรก่อนนะคะหรือหรือจะเป็นคนที่เป็น เจ้าของธุรกิจก็ตามลูกค้าเมื่อกี้ที่เกริ่นไปว่าจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาจะมีคนเข้ามาให้โปรเจกต์ใหญ่ๆให้กับคุณทำหรือคุณจะได้เลื่อนขั้นเนี่ยคนเหล่านี้ที่ให้โอกาสคุณเนี่ยเขารอคอยที่จะดูอยู่ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ว่าคุณเก่งขนาดนี้คุณทำได้คุณคุณรับโอกาสนี้ไว้เนี่ยเขาเลือกคนไม่ผิดเนี่ยเขาเลือกคนไม่ผิดจริงๆไหมนะคะแต่เขาไม่ได้ มองดูคุณแบบจ้องจับผิด มองดูคุณแบบลุ้นเอาใจช่วย อยากจะให้คุณทำให้ได้ เพื่ออยากที่จะให้เขาได้ชื่อว่าเขาเลือกคนไม่ผิด ที่เลือกคุณมาทำสินค้าให้กับเขา หรือที่เลือกคุณเพื่อไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเจ้านายพร้อมสนับสนุนคุณอยู่ แต่อยู่ในจุดที่รอให้คุณแสดงความสามารถก่อน แล้วถ้าคุณทำไม่ไหวจริงๆ เขาถึงจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่แล้วดีนะคะ เพื่อนร่วมงานมีความกลมเกลียวกันดี มีไพ่ของการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ นี่คือไพ่ของการประสานงานที่ดี ดังนั้นก็จะได้รับการประสานงานการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับเดียวกันได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ลูกน้องส่วนใหญ่ก็ใช้ได้ ลูกน้องได้ไพ่อัศวินนะคะ อัศวินก็อัศวินเนี่ยเขาเป็นลูกน้องของ Emperor อยู่แล้วอ่ะ คุณเป็น Emperor อัศวินคุณก็มีลูกน้อง มีลูกน้องที่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะควบคุมในตัวลูกน้องได้ จริงๆ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยบางทีควบคุมได้ยากนะคะ เป็นคนเก่งที่มีความคิดเป็นของตัวเอง บางทีถ้าเกิดว่าคิดว่าเราไม่ได้อยากทำตามระบบของบริษัท ไม่ได้อยากทำระบบของเจ้านาย แต่คิดว่าระบบนี้ดี เขาก็จะทำไปตามระบบของที่เขาคิดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่บางทีเอาไปไปให้เขาเชื่อฟังมากไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไพ่คุณได้ Emperor นั่นแปลว่ายังไงเขาจะเอออห่อหมกไปกับคุณนะคะ เพราะว่าอัศวินเนี่ย อัศวินไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนที่ยังไงก็ต้องยอมให้กับ Emperor ของเขา ดังนั้นนะคะก็จะจงรักภักดีอ่ะพูดง่ายๆนะคะ จงรักภักดีก็คือเอ่อเปรียบเทียบก็คือว่าคุณเป็น Emperor ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นจักรพรรดิจริงๆ คุณเป็น Emperor นะคะ แล้วก็คุณมีลูกน้องที่เป็นอัศวินของคุณพร้อมที่จะพุ่งทะลุย พุ่งพุ่งตะลุยนะคะ ลุยงานให้กับคุณได้อย่างเต็มที่ อยู่ในจุดที่คนรอบข้างสนับสนุนคุณดี แต่เนื้องานคุณนั้นหนักแล้วก็เหนื่อย แต่ทำไปค่ะ เพราะว่าคุณเก่ง คุณทำสำเร็จ แล้วคุณก็ได้เงินเดือนคุ้มค่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทว่าจะเจอเจอความรักแบบไหนนะคะ คนโสดสนิทนะคะ เนื่องจากคุณมุ่งในเรื่องของการงานเยอะ ดังนั้นคุณคงไม่ได้เจอความรักจากที่อื่นและคงจะเจอจากการทำงานนี่แหละ แต่บางทีมันมาจากการทำงานในหลากหลายรูปแบบ บางทีเขาอาจจะมาจากการที่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือทำงานในองค์กรเดียวกัน หรืออาจจะเป็นคู่แข่งก็ได้ แล้วดูทรงว่าอาจจะเป็นคู่แข่งเนี่ยน่าจะมาแรง เพราะว่าคุณเจอกับไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ คุณเจอกับคนที่เป็น The Sun คือเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจคุณ เขาถูกอกถูกใจคุณ คุณถูกอกถูกใจเขา แต่มันมาพร้อมกับไพ่ของความขัดแย้ง ดังนั้นมีโอกาสว่าจะเจอเจอกับคนในที่ทำงานที่ขัดแย้งกันนะคะ อาจจะคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็เป็น manager แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมี manager อีกแผนกนึงนะคะ ที่เอ่ออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ คุณอาจจะไปอยู่ในแผนกบัญชี เขาอาจจะไปอยู่ในแผนกจัดซื้อ อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะควบคุมบัญชีไม่ให้ซื้อเยอะ เขาก็จะอยากจะซื้อเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปอยู่ในแผนกนี้นะคะ อันยกตัวอย่างให้ฟัง ซึ่งมันก็เลยทำให้มันมีความขัดแย้งกันในเรื่องของงาน แต่ไอ้ความขัดแย้งกันเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่ามัน challenge ดี มันรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันเป็นอะไรที่ไอ้คนนี้เขาก็ดูมีความมุ่งมั่น เหมือนเราเลย เราก็มุ่งมั่น เพียงแต่ว่าไอ้ความมุ่งมั่นมันไปอยู่กันคนละทิศละทาง แต่ด้วยเป้าหมายเดียวกันคืออยากที่จะให้บริษัทมันได้ในสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็รู้สึกว่าแอบชื่นชมเขาอยู่ในใจเขาก็เช่นเดียวกัน อ่ะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในองค์กรเดียวกัน เผลอๆบางทีนะคะ อย่างสมมติคุณเป็นเจ้าของบริษัทเงี้ย คุณ มีลูกค้ารายใหม่ที่เขามาเข้ามาทางคุณอย่างเงี้ยมันก็จะมีบริษัทตรงข้ามก็ได้นะคะที่เขาก็อยากจะได้ลูกค้าคุณเขาก็พยายามที่จะเข้ามาสืบเสาะเข้ามาหาข้อมูลว่าเอ๊ะคุณทำอย่างไรคุณถึงลูกค้าได้ลูกค้ารายใหญ่ไปอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการได้พบปะได้เจอกันในตามงานสังคมตามงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการ networking อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะได้เจอ เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อมันก็มีความขัดแย้งกันในทางธุรกิจในเรื่องของการที่ก็ต้องเอาชนะกันแต่ในเรื่องของความรู้สึกชื่นชมกันน่ะคุณจะเจอเจอคนที่เขาชื่นชมคุณคุณชื่นชมเขาในเรื่องของความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำให้งานของตัวเองประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็แยกให้ออกสินะเรื่องการงานก็แข่งกันไปแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวนะคะเราก็มีความที่จะชื่นชมซึ่งกันและกันดูว่าคนคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันออกเป็นแนวเหมือนเป็นเป็นคู่ที่แบบเหมือนพระเอกนางเอกในละครอะคือมันเจอกันมันไม่ไม่ถูกกันก่อนแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรดึงดูดกันอยู่แล้วมันยังอยู่ว่ายังต่อไปได้ยาวๆแต่การพัฒนาเนี่ยมันจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมันขัดแย้งกันมาก่อนอะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ smooth แต่มันเจอกันทีไรมันรู้สึกมันดึงดูดต่อกันเหมือนขั้วบวกขั้วลบอ่าที่พยายามจะดึงดูดกันไปมาอยู่เสมอๆต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะสถานการณ์นะคะในที่นี้ดูเรื่อยๆเอื่อยๆกลางๆไม่ได้พัฒนาแต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะคะไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้แย่ลงก็อยู่ในจุดเดิมยังอยู่ในจุดที่คุณทั้งคู่ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ได้นะคะเอ่อความเนี่ยนะคะยังอยู่ยังเจอกันตรงกลางได้ยังมีความรู้สึกที่เอื้ออาทรต่อกันนะนี่คือไพ่ของความสัมพันธ์นะคะไพ่ของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณยังเป็นไพ่ของความรู้สึกดียังมีความมั่นคงแต่ในลักษณะของเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยในกรณีหนึ่งเหรียญนั่นก็คือเรื่องของการคิดเรื่องเงินดังนั้นก็อาจจะไปคิดในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินสร้างทองนะคะแต่เด็กถือเหรียญท่านในเรื่องของความรักก็แปลว่าเขายังมีความมั่นคงกับคุณในระดับเด็กคืออาจจะยังไม่ได้รักถาโถมอะไรมากแต่ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าอยากที่จะเลิกคุยกับคุณนะก็ยังอยากจะคุยกันไปเรื่อยๆอยากจะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปในขณะที่ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะก็มามาเกือบเต็มแล้วมีความรู้สึกมาเกือบเต็มแล้วอีกนิดนึงจะพัฒนาได้แล้วนะคะแต่ตอนนี้คุณอาจจะหยุดไว้ก่อนเพราะคุณมีสิ่งอื่นที่คุณจะต้องโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังถาโถมเข้ามาที่คุณกำลังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะนะคะดังนั้นในเรื่องของความรักคุณก็อาจจะพออกพอใจกับแค่เก้าเหรียญตรงนี้ก่อนกับแค่ที่มันยังได้ไม่เต็มนะแล้วก็อยู่ในจุดตรงกลางๆนี้ต่อไปทีนี้มันมีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่อาจจะได้มีอะไรบางอย่างที่ได้ทำร่วมกันเรื่องของกิจกรรมหรือการงานแต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth นักมีเกณฑ์ในการขัดแย้งนะคะคล้ายๆกับคนโสดสนิทเมื่อกี้เลยคือมันมีภาพของการเนี่ยจุกจิกนะคะมันคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน เออบางทีเราอาจจะอยากทำกิจกรรมหรืออยากทำงานอะไรร่วมกับเขาอย่างเงี้ยนะคะมีโปรเจกต์เล็กๆนึงขึ้นมาทำร่วมกันแต่ว่าแหมมันขัดแย้งกันไปหมดเลยเราอยากทำไปทรงนี้เขาอยากไปทิศทางนี้อย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ดูว่า ท้ายสุดของการขัดแย้งนะคะ มันก็มีการเอาแต่ใจตัวเอง มีการแบบเอาชนะค้าคานกัน แต่ท้ายสุดก็ก็จบด้วยไพ่ใบนี้แหละ ไพ่ที่โอเคงั้นพบกันครึ่งทางจนได้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ มันกลายเป็นว่าเราไปโฟกัสในเรื่องของการงานที่ทำร่วมกันมากกว่า หรือกิจกรรมที่ทำร่วมกันมากกว่าโฟกัสในเรื่องของความโรแมนติก ดังนั้นความรักจึงเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวานแบบโรแมนติกอะไร สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานการณ์นะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลย คือมันมันมีเรื่องของการงานเข้ามานะคะ แต่ความรู้สึกของคุณกับเขาดีนะ ความรู้สึกของคุณก็คือราชินีถือถ้วยนะคะ มีความรักให้อย่างเต็มที่ แต่ราชินีถือถ้วยเป็นเรื่องของความรักที่ที่ยังเก็บเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักคุณอาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ในช่วงนี้ คุณก็เอาความรักเก็บไว้ก่อน ความรักพักไว้ก่อน แต่ก็ไม่ได้ไม่รักนะนะคะ แต่อยากจะโฟกัสอย่างอื่นนะคะ ในความรู้สึกของเขานี่ก็ดีมากเลย เป็นไพ่ เอ่อ เอ่อ The Empress นะคะ นั่นคือไพ่ของความรักที่มีความเอื้ออาทร มีความอบอุ่น มีความรักที่อยากจะให้ อยากจะแบ่งปันนะคะ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ดังนั้น ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจัดเต็มมาเต็ม เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยหวานแบบโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ มันมีแต่ความมั่นคงเป็นหลักเลย ด้วยไพ่สี่ไม้เท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไพ่การงาน ดังนั้นมีเกณฑ์ว่าคุณและเขานะคะ น่าจะมีโปรเจกต์การงานอะไรร่วมกัน ได้ทำงานร่วมกับแฟน ทำงานร่วมกับคู่ชีวิตนะคะ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็จะเป็นธุระอะไรบางอย่าง หรือบางคนมีลูกอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะต้องทำโปรเจกต์ลูกก็ได้นะ อ่า ช่วยกันทำโปรเจกต์ของลูกร่วมกัน แต่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชีวิตของแต่ละคนไปนะคะ แต่ทีเนี้ยการทำโปรเจกต์ร่วมกันตรงเนี้ยนะคะ ทำให้เราอาจจะไม่ได้มาใส่ความหวานอะไรให้แก่กันเท่าไหร่ เพราะมุ่งมั่นอยู่ในเรื่องกับสิ่งที่เรากำลังจับอยู่ตรงเนี้ยทั้งคู่นะคะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยในเรื่องของคนที่เป็นคนรักชัดเจนแล้วเนี่ย ดูว่าจะเอออหอหมกกันดีนะคะ ไปกันได้เรื่อยๆ ค่อนข้างที่จะ smooth ทีเดียวนะคะ เป็นแบบลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็น The World เออขอโทษค่ะ ที่เป็น Wheel of Fortune Wheel of Fortune ก็คือการวงกลมที่เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่เดินวนเวียนกันไปมายังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกัน ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณยังดำเนินกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวงกลมหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ ยังไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นปัญหาหนักๆในช่วงนี้ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยหวานแหววไม่ค่อยโรแมนติกเท่านั้นเองค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ